แร็ปเปอร์ดังโพสต์ถึงกวินท้าความจริงที่โหนกระแส จากประเด็นร้อนแรงของกวินดูวาล สามีของปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ถูกกล่าวหาว่าเป็นแร็ปเปอร์รายหนึ่งทำทรงรักเมียหนักมาก แต่ที่ไหนได้โกงเงินเพื่อนร่วมวงการหลักล้านไปเปย์เมีย จนกระทั่งตัวเองออกมาชี้แจง แต่ถึงแม้ว่าการชี้แจงของกวินไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย แต่ชาวเน็ตก็ต่างโยงไปที่ดีเจอราดศิลปินสายแรปล่าสุดดีเจอราดออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีข้างต้น ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ดีเจอราดระบุว่า จากกรณีที่มีดราม่าผมขออภัยที่มาชี้แจงล่าช้า เนื่องจากผมต้องดูแลคุณพ่อที่กำลังป่วยหนัก จึงอยากเรียนเชิญคุณกวินให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงทุกอย่าง ผ่านรายการโหนกระแสด้วยกันหน่อยครับ ขอบคุณ ซึ่งทางด้านหนุ่มกวินก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวกลับแต่อย่างใด มีเพียงแต่ชาวเน็ตแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้คุณพ่อของหนุ่มบิ๊ก วงเล็บดีเจอราดหายไวๆ